มาจากเลาะเมื่อยๆ มื้ออื่นไปเลาะไสดีว้า เซ็นทรัลบ่ ผู้บ่าวจั่งหลาย อืม มันบ่เกือข้าวไก่ให้แม่อยู่ แม่นเลากลับมาแล้วบ่ ถูกให้อีกแล้วมึง กุ๊ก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  โอ้ย ไก่ก็จักเสียไปไสเบิดดอกเว้ย บ่แม่นบินไปเรือนนางข้างแล้วบ่บุนี่ โอ้ย
ปิม ปิม
อิหยังล่ะฝน
โอ้ยยับไปให้กูนั่งนำแหน่
เอานั่งก่อนนั่งก่อน คือตาตื่นมาแท้
โอ้ย กูเมื่อย โอ้ย โอ้ยหายใจบ่ทันหาสู
โอ้ย เบื่อเมื่อยนะมึง ใจเย็นๆใจเย็นๆมีหยังค่อยๆเว้า
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่อีกแล้วบ่
เออเรื่องใหญ่อีหลี
ชีวิตมึงนี่มันก็มีแต่เรื่องแท้ฝน
โอ้นี่มันเกิดเรื่องใหญ่อีหลีเด้ปิม
เกิดอิหยังขึ้นอีก
กะยังว่า ผัวกูหายไป
ฮะ
เออผัวกูหายไป
ผัวมึงหายไป มันสิหายไปได้จั่งใด
เออ ก็หายไปตั่ว ก็ยังว่า มึงจำได้บ่ว่าเอ่อมันมีศาล ปู่ตาอยู่ หลังหมู่บ้านเรานี่ที่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้นะ กูกับผัวกูนั่น ก็เลยชวนกันไปขอพร
จำได้
เออ
หม้องนั้นน่ะกูก็เคยไปขอแล้วศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อมึง
เออหม้องหั้นล่ะกูชวนผัวกูไปขอพร
อืม
คิดว่าสิขอให้เจ้าของมีโชคมีชัยให้สิ่งชั่วร้ายหายไปจากชีวิต
อืม
อืม ก็เลยนั่งขอพรกับเลาอยู่ดีดีหั้นล่ะแต่ว่า เพิ่นบ่มักเสียงดังแม่นบ่
เออ
เออเพิ่นบ่มักเสียงดังกูกับผัวก็เลยไปแบบมิดมิด บ่ได้เว้าอิหยังเลยเดะมึง
อืม
ผัวกูก็ขอพรไปกูก็ขอพรคือกัน เพิ่นผัวกูนั่นจักขออิหยังก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าตอนนั้นยังเห็นเลาอยู่ข้างกูดีดีอยู่เดะมึง
อืม เออ
นั่งอยู่ข้างกันดีดีนี่ล่ะ
จั่งใดต่อบัดนี้
กูนั่นหลับตาขอพร
เออ
กูหลับตากูก็พนมมือ
อืม
กูพอก็ก็เลยขอพรว่า สาธุเด้อ ปู่ตา ปีใหม่ก็สิใกล้เข้ามาฮอดแล้ว
เออ
ต่อไปนี้ขอให้ชีวิตลูก เจอแต่สิ่งดีดี เจอแต่สิ่งดีดี <laughs> สิ่งชั่วร้าย
อืม
ขอให้มันหายออกไปจากชีวิตลูก
เออ แล้วเป็นจั่งใดต่อบัดนี้
พอกูขอพรไปได้คราวหนึ่งเนาะกูบ่ทันได้ลืมตาขึ้นมา
อืม
กูก็อธิษฐานอยู่โดนเติบแหละพอกูมืนตาขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ผัวกูหายไปมึง
ฮะ
เออ
ห่วย
เรื่องจริงนี่นี่ปิมจังว่ากูฟ้าวแล่นมาหามึงนี่ล่ะ
มันบ่แม่นล่ะเด้ฝนแนวนี้
สิบ่แม่นจั่งใดล่ะปิมมึงหาละซอยกูคิดหั้นเป็นหยังว่ากูสินำหาผัวกูได้จั่งใด
ห่วยกูว่าบ่แม่นปู่ตาเอามันไปบ่แนวมึงขอว่าหยัง
กูก็ขอว่าให้สิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตกู
นั่นแหล้วบ่แม่นผัวมึงบ่เป็นสิ่งชั่วร้ายในชีวิตมึงนั่นเฮ้ยปู่ตาก็เลยเอามันไปอยู่นำบ่จักกูว่า
อุ้ยสิแม่นบ่จักปิม
ก็มึงจ่มเองบ่แม่นบ่ว่ามันกินแต่เหล้ากินแต่เบียร์เล่นแต่การพนัน
สิแม่นบ่จักมึงกูขอพอกูขอปุ๊บมืนตาขึ้นมาหายปั๊บ
ก็กูบอกแล้วว่าปู่ตาอยู่นี่น่ะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีมื้อนั้นกูไปขอให้กูคืนดีกับผู้บ่าวเก่าก็คืนอีหลีบ่ได้คืนผู้เดียวพร้อมคืนหลายคน
อืม อุ๊ยปิมเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดตาทีนี้
กูว่ามึงต้องไปถอนคำเว้ามึงแล้วล่ะถ้ามึงอยากได้มันคืนมาแต่มันก็ดีแหล้วบ่แม่นบ่ฝนก็คือจั่งมึงจ่มอยู่ว่ามันน่ะบ่ดีปวดหัวแต่ละมื้อแต่ละเว็นอยากสิป๋าอยากสิถิ้มมันก็ดีแหล้วตัวปู่ตามันไปอยู่นำ
ก็แม่นอยู่หั้นล่ะปิมก็แม่นความมึงว่าหั้นล่ะ
เออ
มึงเทื่อกูก็ซังมันอีหลี
ก็ดีแล้วนี่ก็จนสิปีใหม่แล้วก็ถือโอกาสหาคนใหม่เลย
แม่นกูต้องหาผัวใหม่เลยแม่นบ่
แม่นนี่แหละเป็นโอกาสของมึงแล้วฟ้าเพิ่นประทานพรมาให้มึงแล้วนี่ได้เวลาหาผัวใหม่เออมื้ออื่นน่ะกูว่ากูสิไปเซ็นทรัลมึงก็ไปกับกูติล่ะว่าสิไปจอบผู้บ่าว
ฉลองหาผัวใหม่บ่
แม่นแต่ว่ามึงอย่าลืมไปขอพรปู่ตาอีกข้อหนึ่งเด้อว่าขอให้ได้ผัวใหม่
มึงว่าสิสัมฤทธิ์ผลบ่
สำเร็จแต่ว่ามึงอย่าไปเอามันมาอีกเด้อสิ่งบ่ดีสิ่งชั่วร้ายน่ะ
จักแม่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์หรือบ่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีดอกมึงกูล่ะบ่แน่ใจแล้วล่ะ
เป็นหยังบัดนี้มึงคือเว้าแนวน่ะ
มึงจำได้อยู่บ่แต่ตอนที่กูบอกมึงว่ากูหลับตาอธิษฐานไปห้านาทีน่ะ
อืมจำได้
เออนั่นล่ะตอนที่กูหลับตาอธิษฐานอธิษฐานผู้เดียวกูเงียบๆห้านาทีหั้นล่ะกูมืนตาขึ้นมาแล้วกูบ่เห็นมันแม่นบ่
เออ
กูบ่เห็นมันกูก็เลยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเมือบ้าน
ก็ดีแหละบ่แม่นบ่มึงบ่เห็นมันี
ก็ด กูก็นึกว่ามันมันหายไปแล้วในใจกูนั่น
เอ้า
แต่พอตกดึกมาได้ยินหมาเห่าหมาเห่าหมาหอนเป็นสายมาเลยนำหมู่บ้านน่ะ
แล้วมันเห่ามันหอนอิหยังฝน
ก็นั่นล่ะกูก็นึกว่ามันเห่ามันเห็นผีบ่
เออ
กูเลยลุกขึ้นมาเบิ่งมาแนมเบิ่งเอ้าผัวกูย่างกลับมาบ้านเสยแหมมึง
เอ้า
เออ
อิหยัง
มันย่างกลับมาบ้านเสย
เป็นหยังมันคือได้ย่างกลับมาบัดนี้
เซาฮาบฮาบอยู่ ก็สิย่างกลับมาตั่วกูขี่มอไซค์หนีป๋ามันมาเนาะ
แล้วมึงได้ถามมันอยู่บ่ ว่ามันเสียไปไสมา
ถาม พอมันย่างกลับมาฮอดบ้านกูเลยไปถามมันว่า ตอนที่ข้อยหลับตาอธิษฐานนั่นข้อยมืนตาขึ้นมาเจ้าเสียไปไส ข้อยคือบ่เห็นเจ้า
เออ มันว่าจั่งใดบัดนี้
มันบอกว่า มันปวดเยี่ยว มันบ่กล้าบอกกูเพราะว่าปู่ตานั่นเพิ่นบ่มักเสียงดัง
โอ๊ย
มันก็เลยไปเยี่ยวมันว่าจั่งซี้
โอ๊ย ห่ามึงเอ้ย กูก็ปวดหัวกับมึงสองคนแท้เดี๋ยวนี้ โอ๊ย พอเนาะ มันจั่งได้มาคู่กัน สรุปมันบ่ได้หายไปเพราะเป็นสิ่งชั่วร้าย
เออ
แต่ว่ามันปวดเยี่ยว
มันปวดเยี่ยว ถ้ามันปวดขี้คือสิไปโดนกว่านี้บ่จักกูว่า
โอ๊ ย เมื่อยแท้เว้ย
เสียใจเลยกู
โอ้ย
กูก็นึกว่ามันสิหายไป
กูบ่น่ามาฟังมึงเลย เสียเวล่ำเวลาอีหลี ก็เลยบ่ได้เนาะผัวใหม่
เออมึงก็ฟังกูแหน่ปิ๋ม <laughs> กูก็อยากเว้าสู่ฟังเนาะ
โอ๊ย ก็เลยได้ผัวเก่าคือเก่า
แม่นได้ผู้เก่านี่ล่ะมันย่างกลับมาเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้น
กูก็นึกว่ามึงสิหลุดพ้นแล้วซะอีก โอ๊ย เซาเซาบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
เอาผัวเก่านี่ล่ะมันบ่หายไปเนาะขอพรปู่ตาก็บ่เห็นใจสิ่งชั่วร้ายบ่หายไปจ้อย
ยังบ่คิวบ่ฮอดคิวมึงหรือเปล่า